ทั่วเขตทั้งในพงดงดอยเขาไพรใหญ่น้อยทยอยสอนธรรม ชาวป่าชาวเขาที่อยู่ตามแก่งผาป่างามเขตข้ามห่างไกล คราวหนึ่งธุดงค์ตรงไป ถึงหมู่บ้านชาวเขาชาวไร่ พักอยู่ห่างๆไม่ไกลไม่ไกลเช้าตรู่อรุโณทัยเข้าไปบิณฑบาต พวกชาวเขาเห็นแล้วให้ประหลาดเขาถามว่าบิณฑบาตต้องการอะไร มาบิณฑบาตข้าวตอบเขาไปทันใด เขาไม่เข้าใจว่าข้าวสุกหรือข้าวสาร ข้าวสุก คือสิ่งที่ต้องการมิใช่ข้าวสารเขาจึงเข้าใจ ใส่ข้าวสุก ให้ท่านไป กับข้าวอะไร ไม่มีทางนั้นฉันข้าวเปล่าอย่างเดียวอยู่นั้นแถมบางวันไม่พอกล้ำกลืนเขาไม่พอใจและไม่เลื่อมใสเป็นคืนครั้นอยู่มาหลายวันคืนเขาคงคิดเกรงโพยไพรหัวหน้าพวกเขาจึงนัดประชุมโดยไวประกาศให้ทราบโดยทั่วไปถึงอันตรายที่น่ากลัว ขณะนี้ที่เห็นมีเสือเย็นสองตัวอย่าไว้ใจท่าทางน่ากลัวเราอย่ามัวนอนใจ ค่ำคืนวันนั้นท่านนั่งภาวนาก็รู้เด่นดังเห็นด้วยตาเหมือนมาได้ยินไกลๆเขาว่าท่านเป็นเสือเย็นแฝงมาทำลายท่านสลดใจมากมายเหลือขนาดถ้าหากเราหนีไปหายลับก็กลัวบาปจะหาพามชาวป่า แม้พบชาติใหม่ไม่ก่อกำเนิดเกิดมากลายเป็นสัตว์เป็นเสือนานาเพราะความคิดพาเป็นไป ด้วยเมตตาธรรมเล ศล้ำนำให้ท่านจึงยังไม่ยอมหนีไกลทิ้งไปไม่มาอาทร จะอยู่อนุเคราะห์เขากลับใจได้ก่อนจากนั้นจึงผันผ่อนคอยสัญจรจากไป
ขณะนั้นท่านพักอยู่ที่ชายเขาใต้ร่มไม้ห่างจากหมู่บ้านชาวเขาราว2 กิโลเมตรกับพระอีกองค์หนึ่งซึ่งติดตามท่านไปด้วยขณะที่เขากำลังประชุมประกาศเรื่องเสือเย็นให้ชาวบ้านทราบนั้นก็เป็นเวลาที่ท่านพระอาจารย์มั่นเข้าที่ภาวนาพอดีเรื่องที่เขาประกาศมาทั้งหมดท่านจึงรับรู้ได้ตลอดอย่างละเอียดท่านเกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งพอตื่นเช้าขึ้นมาท่านจึงรีบบอกกับพระที่อยู่ด้วยว่า
เมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขาประชุมประกาศกันว่า เราสององค์เป็นเสือเย็นที่ปลอมแปลงตัวเป็นพระมาหลอกลวงเพื่อให้พวกเขาตายใจ แล้วกลับทำลายชีวิตและทรัพย์สินเขาด้วยวิธีต่างๆเขาจึงห้ามผู้หญิงและเด็กเข้าไปในป่านั้น แม้พวกผู้ชายจะไปก็ควรมีเพื่อนและเครื่องมือไปด้วย ด้วยเหตุนี้เราสององค์ต้องอดทนอยู่ที่นี่ไปก่อนเพื่ออนุเคราะห์เขา ซึ่งควรแก่สมณกิจที่พอทำได้ แล้วต่อจากนั้นจะไปที่ไหนจึงค่อยไปกัน
ฝ่ายหัวหน้าชาวบ้านพอประชุมแล้ว ก็บอกให้พวกผู้ชายครั้งละ 3-4 คนมาคอยสังเกตการอยู่แถวบริเวณใกล้ๆทางจงกรมแบบไม่ให้คลาดจากสายตาครั้งละ 10-15 นาทีเป็นประจำแทบทุกวันฉะนั้นการเป็นอยู่ของท่านทั้งสองที่เขาให้นามว่าเสือเย็นจึงลำบากอัตคัดมากอาหารบิณฑบาตก็ได้แต่ข้าวเปล่าๆบางวันรวมทั้งฉันน้ำด้วยก็ไม่พออิ่มเวลาฝนตกลมพัดแรงในตอนกลางคืนองค์ท่านทั้งบริขารก็เปียกตัวท่านหนาวสั่นเทาเหมือนลูกนกเพราะบริเวณนั้นไม่มีถ้ำผาพออาศัยได้เลย ตกตอนบ่ายๆก็มีพวกผู้ชายมาคอยเฝ้าสังเกตการอยู่เป็นประจำ ขณะที่พวกเขามาที่นั่นท่านกำหนดจิตเพื่อดูจิตของพวกเขาท่านก็รู้เรื่องราวความคิดของพวกเขาได้หมดว่าเขาคิดอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็คอยจับพิรุธความผิดของท่านและกระทำเช่นนั้นอยู่เป็นเดือนๆท่านรู้อีกด้วยว่าคนในหมู่บ้านนั้นมีไม่กี่คนที่เป็นผู้คอยชักนำให้ชาวบ้านหลายคนเห็นผิดไปด้วยแต่ก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไม่พร้อมใจกันมาขับไล่ท่านให้หนีไปจากที่นั้น